อันนี้ก็เป็นต้นลิ้นจี่ เพาะเมล็ดเหมือนกัน ต้นนี้เป็นต้นเงาะ เงาะนี้ก็ปลูกประมาณสามปี ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงาน ก็ยังไม่ได้ผลผลิตต้นนี้ยังเล็กอยู่ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเงาะเหมือนกัน ต้นนี้ก็สามปีเหมือนกัน ปีนี้ก็ เห็นมีลูกติด เล็กๆน้อยๆ นี่มะพร้าว เป็นบรรยากาศหลังบ้าน ที่ตรงนี้ก็มี ขนาด สองไร่สี่สิบตารางวาเอ้ยไม่ใช่สองงานสี่สิบตารางวา ข้างบนก็เป็น มังคุดแล้วก็สร้างบ้านไว้ ที่เห็นไกลๆนี่ก็เงาะอีกต้นหนึ่งปีนี้ก็ได้มีผลผลิตแล้ว ต้นนั้นปลูกเมล็ด ช้าหน่อยต้นนั้นห้าปีแล้ว นี่ก็เป็นมะขามหวาน อันนี้ผมไถ ไถประมาณ ประมาณสองงาน หรืองานกว่าๆนี่แหละ ก็จะมีกล้วย นางพญา หรือทางใต้เขาเรียกว่ากล้วยนางยา ถ่ายวิดีโอเล่นๆ ฮะ
ช้างช้างมาแล้ว อ่าไม่ต้อง
ช้างตัวนี้กินผักมด
<laughs> ในผมอก
ดู
ขึ้นมาแล้วไหม
มาที่ตัวเช้าขึ้น ไปไหนมา
ไปเจอหน้าโอ้นี่อ่ะ ไปพูดไม่ขึ้นเลย
อันนี้หอมเขียวครับหอมเขียว
ใช้ละแหวงได้ไหม ทำไมไง
นี่มะกรูด เออมะนาว นี่ก็พวก อ่า ปลูกเมล็ดเหมือนกัน อันนี้ เป็นหอมทอง ก็มาปลูกหนึ่งต้น เมื่อก่อนหอม หอมเขียวก็เอามาปลูกแค่หนึ่งต้นเหมือนกัน เนี่ยมะพร้าว มีอยู่สามต้น ลูกดก กินกันไม่ทัน อันนี้เป็นมะนาว มะนาว พันลูกใหญ่ เพาะเมล็ดเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ผมไถแล้วก็ปลูก ถั่วฝักยาวไว้ ก็ใช้เมล็ดถั่วหนึ่งกระป๋อง กระป๋องละร้อย ก็ประมาณ ห้า ห้าร้อยกว่าเมล็ด แต่ผมปลูกไป ผมปลูกไปตอนนี้ก็สองร้อยห้าสิบหลุม หลุมละสองต้น อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้แม่ แม่เป็นคนปลูกไว้ เดี๋ยวเพิ่งมาปลูกเมื่อวาน ก็ปลูก ก็เนี่ย จะปลูกรอบๆเนี่ย ให้แม่เขาปลูกไว้ รอบ ส่วนร่องเนี้ยร่องเดียว ร่องเดียวร่องเดียวผมจะปลูกผมปลูกถั่วพลูไว้ ก็ปลูกไว้แล้วฝังเมล็ดไปสามวันแล้วยังไม่งอกเลย นี่ก็เป็นกล้วย นางยา หรือกล้วยนางพยาบาลนางพญา ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้ว เพราะว่าผมปลูกไว้ประมาณ สามปีแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ ก็สวนข้างๆเขาก็ปลูกทุเรียนปลูกกล้วย แล้วก็ปลูกหญ้าให้วัว เนี่ยจะเป็นตะไคร้ ตะไคร้แม่ปลูกไว้ เนี่ยรอบๆ แต่ที่ของผมดีหน่อยมันจะติด ลำคลอง พอติดลำคลองเราก็ ใช้น้ำได้สะดวก ลำคลองเส้นนี้น้ำไม่เคยแห้งนะครับ เมื่อก่อนที่ผมก่อนจะขึ้นไปทำงานผมก็ ปลูกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ใช้น้ำในลำคลองนี้ อันนี้ปาล์มหนึ่งต้น ลอยมากับน้ำ เมล็ดมัน แล้วมางอกอยู่ริมคลอง นะมันก็มีผลผลิตเหมือนกัน มีหลายทลายอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะขายใคร แต่ก็ไม่โค่นทิ้งก็จะไว้อย่างนี้แหละ เป็นธรรมชาติส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ กระท่อมน้อยๆหนึ่งหลัง ไว้นั่งเล่น ก็โดยรอบ ที่บ้านสวนของผมเนี่ย ผมก็ได้ปลูกทิ้งไว้ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำงาน แล้วตอนนี้ผมก็ลาออกจากงานมา บ้านก็สร้าง สร้างแล้ว แล้วกลับมาปลูกผัก อยู่แบบ เกษตร ว่าจะทำเกษตรหลังบ้าน อันนี้ผมจะให้ดูกล้วยนางยา นี่คือกล้วยนางยา ก็ ถ้าขายหวีนึงก็เฉลี่ย ถ้าถ้าแก่ส่งแม่ค้าก็ ยี่สิบบาท แต่ถ้าเราบ่มไว้ ตัดแล้วก็บ่มขายสุก ไปนั่งขายเองก็หวีนึงตกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบบาท ตอนนี้ก็ ที่ดูดูก็มีอยู่ประมาณ เก้าเครือ วันก่อนผมก็ตัดไปสามเครือ ส่งให้ให้แม่ค้าก็ได้ เงินมา เกือบสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนี่ก็เป็นค่าค่าน้ำค่าไฟได้แล้ว นะครับกล้วยนางยาต้นมันจะสูงนะครับ กล้วยนางยาเนี่ยอิสลามเขานิยมนิยม ซื้อไปทำ ขนม ขนมต้มขนมกล้วยทอด อันนี้ น้ำเยอะนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้วางระบบน้ำใน ในที่ปลูกผักของผมนะครับ ยังหางบประมาณอยู่ เพราะว่าผมก็กรีดยางตอนเช้า ตอนนี้ก็ใช้น้ำประปารดไปก่อนก็ปลูกยังไม่เยอะ อันนี้ไผ่ ไผ่หวาน ผมเพิ่งเอามาปลูกเมื่อวานสองกอ ผมก็เน้นปลูกไม่เยอะนะครับผมปลูกแค่ว่า อ่า อยากกินก็ลงมาเก็บกิน ก็ถ่าย ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ มีที่ขนาดสองงาน ก็พอแล้วครับทำไม่ทันคนเดียว อันนี้มะนาวผมก็ปลูกเมล็ดเหมือนกันต้นนี้ ได้ได้มีผลผลิตแล้ว สองลูกแล้วก็มีกำลังออกดอกอีก อันนี้กำลังติดดอก ก็คลิปนี้ขอ จบแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องนี้ผมจะตั้งชื่อช่องว่า เกษตรหลังบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับ ขอบคุณครับ